เหตุการณ์นะครับก็ตอนนั้น การ walk in แปด ปทุมธานีของ อ่า นี่นะครับ แล้วนำเครื่องดื่มมาให้ผมทาน
ค่ะ
ก็ทานไปเรียบร้อย ให้หลังเขาเดินอีกหนึ่ง โดยที่ป่าเขาถือแก้ว ถือ คิดว่า ผมดูขอเพลงนี้ไหมหรือว่าเซลฟี่ เนี่ย เข้าขึ้น
อ่า
ขึ้นไปนะครับแล้วก็ตามกฎอยู่แล้วอ่ะคือกาดเขาก็ต้องไม่ให้ขึ้นเวทีกาดก็ดึงดึงลงมาเขาก็ผลักกาดผลักกาดเสร็จปุ๊บเขาก็ ใส่ผมเลย
คือต่อยบริเวณหน้าเราเลยใช่ไหมคะพี่เอ
ผมไม่รู้โดนอะไรครับแต่เซไปสามสามเก้า
อ๋อตอนนั้นคือมัน
ตอนนั้นเจ็บไหมคะคือเจ็บไหมเจ็บ
วิ้ง
หูวิ้งฮะ
เออ
มีมีมีร่องรอยบาดเจ็บตรงไหนไหมคะพี่
อ่าตอนนั้น
ที่เขากระซิบกับ
เข้าขึ้นไปบน step เสร็จปุ๊บเขาก็โดนที่เราพี่กาด เอาตัวลงพอดี
อืม
เขาเลยหันไปใส่เลย
เหมือนจังหวะนั้นแล้วก็แบบว่าอ้อมแขนไปกอด
ผมก็ยัง <laughs> อ้อมแขนไปโอบไหล่เขาอยู่เลยครับว่าเออพี่มีอะไร อ่าอะไรขอเพลงอะไรหรือจะเซลฟี่อะว่ากันไป
ก็ไม่ทันได้พูดอะไรกันเลยใช่ไหมครับพี่
ไม่ทันได้พูดนะครับหูอื้อก่อนเลยฮะ
อ๋อ
แล้วแล้วเหตุการณ์หลังจากนั้นยังไงคะเกิดอะไรขึ้นต่อ
เออ
พอหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บเขาอ่าทางทางกาดก็นำพี่ๆทั้งหลายเขาออกไปนอกร้าน
ค่ะ
ตามที่เราเล่าไปเมื่อสักครู่นะพี่เนาะก็คือสักพักก็อยู่นอกร้านเสร็จปุ๊บ ไม่รู้เขาไปเอาอะไรในรถหรือว่าอะไรสักอย่างเนี่ยครับจนกาดถอยกลับเข้ามาในร้านแล้วพี่เขาก็ขับรถออกไปอย่างรวดเร็ว
อืม
ผมก็ได้ข้อมูลจากทางน้องๆพี่ๆเพื่อนๆที่อยู่ในนั้นก็บอกว่าพี่ดูแลกันดีๆป่ะเพราะว่าผมไม่รู้ว่าเขามีอะไร อ่านั่นแหละครับผมก็เลยต้องเข้าไปที่ เข้าไปที่ห้องพักของศิลปินก่อนแล้วก็ไปเปลี่ยนรถแล้วก็ให้ ผมกลับบ้านไม่ได้อะพี่
อืม
ผมไม่รู้ว่าเขา
เรื่องความปลอดภัยใช่ไหมพี่เอ
เหมือนที่พี่เขาบอกว่าไม่รู้ว่าทางไหนอะพี่
อืม
ด้วยความปลอดภัยผมก็เลยไปอยู่ที่บ้านบ้านน้องก่อนไป safe house ครับ
แสดงว่าเราเราก็ยังรู้สึกว่าเราไม่ปลอดภัยคือกลัวเขาจะยังอยู่มาดักทำร้ายอะไรอย่างนี้ต่ออย่างนี้เหรอคะ
ใช่ครับพี่เพราะผมก็ไม่แน่ใจว่าเขามีพรรคพวกเยอะแค่ไหนอะครับพี่
อืม
ใช่
หลังหลังเหตุการณ์ตอนนั้นคือมีใครมาดูแลมาอะไรยังไงบ้างครับพี่เอบ้างหรือว่ามาชี้แจงกับเราอะไรไง
หลังจากตอนนั้นก็ผมสักประมาณตีสองผมได้คุยกับพนักงานที่ร้านคนจัดจัดคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าเอ้ยพี่ยังไงเรื่องมันเกิดเหตุการณ์เขาเป็นใครอะไรยังไงเขาส่งข้อมูลให้ผม
อืม
แล้วผมก็บอกเขาว่าตอนตีสองนะครับผมก็บอกพี่ที่ร้านว่าพี่เดี๋ยวผมขอคุยกับทางผู้ใหญ่ก่อนว่าผมจะจัดการยังไงผมขอดูข้อมูลของเขาก่อน
ค่ะ
ว่าเขาเป็นใครอะไรยังไงแล้วตอนเช้ามาผมก็เอาข้อมูลเนี้ยให้เบนซ์อาปาเช่
อืม
เขาก็อยู่ในกลุ่มกันอยู่แล้วกับพวกพี่กันกับพวกพี่หนึ่งนครปฐมผมก็เลยเอาข้อมูลให้พี่กันพี่กันก็บอกว่าพี่
ค่ะ
อันนี้มันต้อง
ต้องดำเนินคดี
ต้องใส่กันเต็มๆแล้วล่ะครับ
อืม
ก็คือตัวทางเราไม่รู้จักเป็นการส่วนตัวไม่ได้มีเรื่องอะไรกันมาก่อน
ไม่รู้จักครับไม่รู้จักกันมาก่อนครับ
อืม
ใช่ฮะคนละสายด้วยครับ
เออ
ไม่ใช่แฟนเพลงด้วย
อืมแล้วแล้วอันนี้คือเป็นครั้งแรกไหมพี่เอกกับเหตุการณ์ที่ขึ้นมาแบบประชิดตัวแล้วทำร้าย
ค่ะ
ถ้าขึ้นขึ้นมาประชิดตัวทำร้ายร่างกายเป็นครั้งแรกครับเพราะก่อนหน้านี้ผมก็ผมว่าก็ผม
ร่างกาย
friendly อะพี่
แต่ว่าก็มีคนบอกว่าเออวันนั้นพี่เอค่อนข้างควบคุมอารมณ์ได้ดีพอสมควร
อืม อืม
ใช่นึกถึงหน้าลูกหน้าเมียหน้าพ่อหน้าแม่
<chuckles>
<laughs> ถอยสิครับผมอยู่ทำไม
เออ ตอนนั้นคือเราก็ถอยเลยพอรู้พอโดนโดนปะทะหน้าปุ๊บ
พอถอยถอยก็รู้ว่าฉากออกมาก่อนครับเพราะเราเรากระเด็นมาใช่ไหมครับ
อืม อืม
พอกระเด็นมาเสร็จผมก็มองก่อนว่ามันเกิดอะไรขึ้น
อืม
อืม
พอเขาหันไปใส่กาดแล้วอีกคนเข้ามาหาผมก็
อืม
ทีมงานก็เข้ามาขวางพอดี
ค่ะ
อืม
คือมีคนเข้ามาซ้ำแบบนี้เหรอคะ
<laughs> ดูตามคลิปเลยครับ
เออ
อ่
เออ
ตามนั้นเลยฮะ
า ค่ะแล้วก็
ตอนนั้นอารมณ์ตอนนั้นคือพอเราโดนเราเราโกรธหรือเราแค้นหรือเราอะไรยังไง
เออ
งงครับ
งงมากวิ้งอยู่
อืม
วิ่งอยู่ครับ
ค่ะ
อืมอืม
ก็คือไปเราไปตรวจร่างกายค่ะ
ตรวจร่างกายเรียบร้อยครับก็เมื่อเช้า
ใบตรวจอยู่ไหนใบตรวจอยู่ไหน
เป็นยังไงบ้างครับ
ไปตรวจอยู่นี่ครับจากโรงพยาบาลวิภาวดีนะครับ
อ่าใบตรวจให้ดูหน่อย อ่าเดี๋ยวแสดงใบตรวจ
เมื่อสักครู่นี้ก็อันนี้เป็นใบรับรองแพทย์นะครับเขียนว่าเสียงในหูมีเสียงในหูนะครับแล้วก็หลังโดนตบที่หูนะครับ
อ่าโชว์
โดนตบที่หู
ใช่
โอเคเดี๋ยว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 ค่อยโชว์อีกทีหนึ่งเดี๋ยวค่อยโชว์อีกทีหนึ่ง
อันนี้นะครับ เอาไปเลยไหมพี่
พี่พี่เอค่ะ หลังจากนี้คือตั้งใจว่าจะไปแจ้งความ
มีสองใบ แล้วก็
ถ่ายลงกลุ่มให้
อืม
ระดับการได้ยินของผมลดลงกว่าเดิมครับ
อ๋อ
อ่า
ก็แสดงว่าจะกระทบกับการทำงานเราถูกไหมครับพี่
ก็หูยังอู้วิ่งอยู่ครับพี่
ข้างข้างไหนคะข้างซ้ายเลย
อืม
ซ้ายครับ
หลังเหตุการณ์นี้คือพี่เอต้อง cancel งานที่รับมาก่อนหน้านี้
ไม่ครับก็วันนั้นก็ไปเชียงรายต่อเลยแต่ก็ไปด้วยความหวาดระแวงแหละพี่
อ๋อ
ค่ะ
เออ
ว่ามันต้องยังไงก็ถามทางที่งานทางนู้นว่าเออพี่มีรปภมีการ์ดอะไร
ค่ะ
อืมอืม
ดูแลไหมอะไรอย่างเงี้ยพี่เพราะว่าก็ไม่ไว้ใจในความปลอดภัยของตัวเองเหมือนกันแต่ผมก็ไม่รู้ว่าสาเหตุมันคืออะไรอะพี่
อ่า
อืม
อย่างเช่นเมื่อสักครู่ในรายการก็มีอะไรบ้างนะพี่กัน ม
อ่าอย่างอย่างที่เราสงสัยอย่างแรกก็คือมีความแค้นส่วนตัวกับพี่เอหรือเปล่า
ี ใช่ผมก็ไม่มีคดีอะไร
นะ อ่ามีความแค้นกับร้านหรือเปล่า
อ่า
นะอยากจะ เขาเรียกว่าอะไรอยากดังเป็นเทรนหรือเปล่านะอยากทำตามเขาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อ่า
นะคือส่วนประมาณนี้
ค่ะซึ่งซึ่ง
อืม
แต่การ
ทีนี้ทางร้านทางร้านรับผิดชอบไงบ้าง
ค่ะ
ทางร้านเหรอครับเมื่อสักครู่นี้ทางร้านก็ฝากเออก็ขอโทษในรายการนะครับแล้วก็ผมว่าคนที่เสียเสียหายก็คือผม
อืม
มีทางร้านด้วยนะครับผมผมว่าทั้งเราทั้งคู่เสียหายกันอยู่แล้ว
อ่าแล้ว
อืม
นะครับผม
ก็หลังจากนี้คือจะไปแจ้งความเหรอพี่เอ
อัน
ก็จะไปแจ้งความต่อเลยครับโดยมีพี่กันดูแลนี่ครับ
หลังจากเกิดเหตุการณ์คือพี่เอยังไม่ได้ว่างไปแจ้งความใช่ไหมเพราะมันก็ผ่านมาหลายวัน
อ่าไม่ว่างเลยครับเพิ่งกลับมาจากเชียงรายเมื่อวานครับผม
ค่ะ
เออเห็นคู่กรณีเขาก็เข้าไปหาทางเจ้าที่ตำรวจแล้ว
ใช่ ใช่ครับไวนะครับ
เขาก็บอกแล้วว่า
แต่แต่ว่า
เออ
เหตุการณ์วันนั้นเกิดขึ้นจากอะไรก็ไปตามหาแฟนอะไรอย่างเงี้ยเราฟังแล้วเรารู้สึกว่า
อ่า
มันเกี่ยวอะไรกับเราไหม
ไม่ไม่เกี่ยวอะครับผมก็ยังงงว่าเขามาเอาไมค์ที่ผม
อืม
เพื่อประกาศตามหาแฟน
อืม อืม
ผมก็งงอยู่ว่าผมเกี่ยวอะไรกับแฟนเขาผมมาผมมาถึงที่ร้านยังไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเลยพี่
อืมอืม
อ่า
ผมไม่รู้เรื่องอะไรเลยสักอย่างเดียว
คือเรื่องตามหาแฟนกับทำร้ายร่างกายต้องแยกกันเนาะพี่เอ
ใช่ครับผม
อืมแล้วถามว่าเขาจริงๆเขาก็ตามตามจะเจอเราด้วยเพื่อที่จะไม่รู้จะขอโทษหรือว่าอะไรยังไงใช่
สิ่งที่เขาสิ่ง
อ่า
ไหมคะ
<laughs> อะไรนะ
เห็นบอกว่าเหมือนเขาก็จะตามอยากจะเจอตัวเราอะไร
เขาพยายามตามเรา
อ๋อใช่ใช่ครับอยากจะขอโทษอยากจะอะไรผมก็
คุณเอครับสิ่งที่เขาอ้างกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเมื่อวานกับสื่อมวลชนเมื่อวานว่าเขาไปหาแฟนเขาเปิดไมค์หาเออเขาจะตามหาแฟน
ครับ
ตอนนั้น คุณเอ๊ะอยู่บนเวทีเขาเป็นอย่างที่เขาอ้างไหมฮะ
เขายังไม่ทันพูดอะไรเลยครับพี่แล้วก็เขาไม่ได้คว้าเขาไม่ได้คว้าที่ไมค์ผมไม่ได้คว้าที่มือผมอ่ะ
อืม
เขาคว้าที่หูผมอะครับ
อ๋อ
อืม
ครับ
เออ
อ่าฮะ
ละเออ
คือคิดว่าเขาไม่น่าจะให้การตรงไปกับสิ่งที่เกิดขึ้นข้อเท็จจริง
ใช่ครับแล้วก็เมื่อสักครู่นี้เขายังให้การอยู่ว่าอ่าอะไรนะเขาก็หลังจากที่เขาคว้าไมค์ผมเสร็จเรียบร้อย ข้างล่างไม่ได้มีการ ไม่ได้มีการตะลุมบอลอะไรกัน
อืม
นั่นแหละฮะ
อันนี้พี่เอคิดว่าจะดำเนินคดียังไงบ้างคะหมายความว่าเอาถึงที่สุดไหมไม่ยอมความ
ดำเนินคดีจนถึงที่สุดครับด้วยด้วยด้วยเราโดนทำร้ายร่างกายด้วย
อืม อืม
แล้วก็ด้วยพี่ๆก็เห็นเลยพี่เนาะ
อืม
โยนเงินใส่เก้าอี้บ้าง
อืมอืม
แล้วขึ้นมาแย่งไมค์บ้างผมว่า มาตรฐานการทำงานมาตรฐานพื้นฐานการให้เกียรติในสังคมของการ ในของความเป็นมนุษย์ก็ได้พี่
อืม
แล้วก็มันควรจะดีขึ้นใน งานของพวกเรา มันควรจะดีขึ้น
อืม
ค่ายเราก็ร้องทางร้านก็ควรจะ support อะไรอย่างเงี้ยครับอย่าให้มันเกิดกรณีนี้ขึ้นมาอีกจนตอนหลังๆผมกับพี่กันสงสัยว่า มันจะเป็นอะไรนะพี่
มันจะเป็นแฟชั่นหรือเปล่านะต่อไปถ้าพี่เอไม่ดำเนินการแบบเนี้ยเดี๋ยวจะไปดักต่อยพี่เอตามร้านต่างๆที่พี่เอไปหรือเปล่านะอันนี้คือสิ่งที่น่ากังวลเพราะว่าทำแล้วได้แสงได้ซีนได้ดังนะได้เน็ตไอดอลหรือเปล่าหวังกันแค่นั้นหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับ
อืม อืมคือเป็นมาตรฐานด้วยของความปลอดภัยของศิลปิน
ในในในทางคดีในทางคดี
ถูก
ด้วยใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับพี่ซึ่งเราก็ร้องขอทางทางทางร้านไปอยู่แล้ว
ค่ะ
อืม
นะครับเพียงแต่ว่า
ในในทางคดี
อยากให้เขา support พวกเราหน่อยแล้วก็
อืม
แล้วก็ <laughs> มันจะมีหลายๆเคสเลยครับที่แบบว่าขอเวทีสูงขึ้นมาหน่อย
อืม อืม
ขอการ์ดหน้าเวทีหน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็เพื่อความปลอดภัยอ่ะพี่เพราะว่าทุกคนถ้าทุกคนคอนเสิร์ตทุกคนสนุก
อ่า ค่ะ
ผมสนุกเจ้าของร้านก็สนุกทุกคน win-win นะ
ณ ณตอนนี้รู้สึกยังไม่ปลอดภัยอยู่ไหมครับพี่เอค่ะ
ครับถึงได้หาพี่กันนี่แหละครับ
ยังหลอนอยู่ไหมยังหลอน
ค่ะพี่เอค่ะหลังจากนี้แสดงว่ามันจะไม่จบที่การที่เขาจะมาขอโทษแล้วก็จบแน่นอนถูกไหมคะ
อ่าเขาขอโทษก็ไม่จบครับ
กระเช้าไม่รับ
ผมไม่ได้ใจร้ายนะพี่แต่ว่าผมรู้สึกว่าถ้าไม่งั้นมันก็ต้องเป็นอย่างนี้อีก
อ่า
ไปเรื่อยๆไม่มีการเปลี่ยนแปลง
อีกเรื่อยๆอ่ะพี่
เอ่อ
ใช่ครับ
เออกระเช้าไม่รับใช่ไหมคะถ้าเขาเอากระเช้ามาขอโทษหรือเขาจะยอมแบบ
ไม่อยากจะเจอืม
รับรับ
ดำเนินคดี
รับทราบ
รับรับทราบรับรู้แล้วครับ
รับทราบครับรับทราบ
เออ
อืมถ้าเขาอยากจะขอเจรจาก่อนอย่างเงี้ยพี่พี่เอยอมไหมครับหรือยังไงครับ
ไม่ครับ
ไม่เลยอืม
ดำเนินคดีก็คือยืนยันจะดำเนินคดีอย่างเดียวเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
อืม
ทุกคนใช่ไหมครับพี่เอ
ในในทาง
ทุกคนครับ
เพื่อเป็นบรรทัดฐานเนาะพี่
หยุดเตรียมไปด้วย
ใช้เพื่อเป็นบรรทัดฐานแล้วผมรู้สึกว่าทุกคนมีส่วนร่วมสมรู้ร่วมคิดกันอยู่แล้วพี่ดูในคลิป
อืม
ใช่ครับ
ให้มันเป็นให้มันเป็นเคสตัวอย่างเลยใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับพี่
อืม
เพราะก่อนหน้านี้โยนเงินใส่ก็ทำอะไรไม่ได้ถูกไหมพี่
อืม
อ่า
ขึ้นไปแย่งไมค์ก็ทำอะไรไม่ได้
อ่า
จนทำร้ายร่างกายนี่แหละพี่ถึงจะทำอะไรได้
อ่
อืม
แต่มันต้องถึงให้ถึงขนาดนี้เลยเหรอพี่
า
อืม
อืม
อ่า
อืม
แต่ถ้าไม่ใช่ผมอะถ้าเป็นนักร้องหญิงอะพี่
เอ่
อ่า
อ
อืม
อ่า
อ่า
อืม
ในในทางคดีค่ะได้ปรึกษาทนายหรือคุณตำรวจบ้างหรือยังว่าเขาจะมีความผิดยังไงบ้างอะค่ะ
ค่ะ
อันนี้ปรึกษาพี่
ก็
อาญาไหมคะพี่กัน
กันเลยครับ
ก็ในส่วนนี้นะครับมันเป็นคดีอาญาอยู่แล้วนะครับทำร้ายร่างกาย ที่นะครับก็เหมือนที่บอกพี่เอ๊ไม่ได้ใจร้ายแต่ถ้า รอบหน้ามีคนไปดักต่อยพี่เอ๊อีก พี่เอ๊ไปวนมาแบบนี้ วันนี้เขาขอโทษในมุมมองผมนะก็เพราะมันเป็นเอ๊จิระ เป็นนักร้อง เป็นนักร้องนี่เหมือนบอกอ่ะเป็นคนหนุ่มมือเบสอ่ะก็คงจะมีแบบนี้หรือเปล่านะก็ต้องตั้งคำถามนะครับ
ทางร้านล่ะคะเขาจะไปร่วมแจ้งความดำเนินคดีด้วยไหมหรือว่ายังไงบ้างคะ
ครับทางร้านร่วมด้วยทางร้านเอาเอาเต็มที่นะครับนะในส่วนของความกังวลก็คืออย่างที่บอกนะครับพฤติกรรมที่เขาทำอ่ะมันอุกอาจผมเชื่อว่าอย่างที่มีคน inbox มาบอกผมเนี่ยว่าเขาก็มั่นใจว่าเขามี back ดีมีผู้หลักผู้ใหญ่นะผมก็อยากจะบอกตรงนี้เลยว่าใครที่เป็นเจ้าของปลอกคออยู่ท่านอยากจะออกมาช่วยเรื่องนี้ท่านออกมาเลยนะครับนะถ้าท่านคิดว่าวิธีที่เขาทำอยู่แบบนี้มันถูกต้องมันสมควรท่านออกมาเลยนะครับแต่ถ้าท่านไม่ออกมาท่านก็คิดดูให้ดีๆว่าท่านจะยังเลี้ยงคนแบบนี้หรือดูแลคนแบบนี้ต่อไปหรือไม่นะครับลองคิดดูนะครับ
ประมาณกี่รายคะที่จะเอาผิดในคดีนี้
ก็ตามคลิปอะครับมีกี่คนเข้าได้หมดก็เอาหมดนะครับ
ทราบชื่อหมดแล้วใช่ไหมครับพี่กัน
เอาหมดแล้วครับผมทุกคนแล้วครับทุกคนแล้วครับ
ย้อนย้อนถามคุณเอไปในวันเกิดเหตุนิดนึงวัน
เหตุการณ์นี้
ครับ
ที่หลังจาก นอกจากตัวผู้ก่อเหตุแล้วกลุ่มคนที่เขามากับผู้ก่อเหตุเนี่ยเขามีพฤติการอะไรบ้างมาทั้งก่อนและหลังเกิดเหตุครับเราจับสังเกตอะไรเขากลุ่มที่มาด้วย
อ๋อไม่ไม่ทราบเลยครับเพราะว่าถามเมื่อสักครู่ที่ถามเจ้าของร้านคือเขาไปอยู่ในมุมอับหน้าหน้าบาร์ครับ
อืม
ผมไม่เห็นเขาเลยไม่เคยเห็นเขามาก่อนเลยแล้วเขาเดินมาจากข้างหลังนะฮะเหมือนเดินมาจากข้างหลังร้านเลยครับ
รวมทั้งมาเอ่อคนที่มากับคนที่ก่อเหตุด้วยที่มาด้วยกันด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผมไม่เห็นใครเลยครับ
อืม มาตรการหลังจากนี้พี่เอทางค่ายออกอะไรมาบ้างคะสำหรับการแซง
ก็
ดนตรี
ของตัวเองไปด้วยไหมอีก
ไม่ใกล้ชิดแล้วไม่ให้เข้ามาประชิดตัวหรือยังไง
ใช่ใช่ตอนนี้ก็ตอนนี้ก็ขอสักพักหนึ่งครับขอให้คดีมันจบก่อนแล้วเดี๋ยวก็ความใกล้ชิดกับพี่ถ้า เรื่องเยอะก็ยิงไป friendly ไปก็เป็นแบบนี้ผมก็เลยมันต้องหาข้อตกลงหาจุดกึ่งกลางกันนะพี่ว่าเราควรจะบริหารจัดการกันยังไงกับการเล่นคอนเสิร์ต
อ่า
ครับผม
ก็คืออาจจะต้องคุยกันอีกทีใช่ไหมพี่เอ
ใช่ใช่ครับหรือว่าถ้าไม่งั้นก็อยากให้ สมาคมนักร้องนักดนตรีนี่แหละพี่พี่ๆศิลปินที่พอมีเสียงมีมีชื่อมีเสียงอะไรอย่างเงี้ยออกมาเรียกร้อง
อ่า
ค่ะ
อ่า
สิทธิประโยชน์กันบ้างครับพี่
คือโชว์เราโชว์หลังจากนี้เราจะแบบมันจะเป็นความกลัวเป็นความรู้สึกที่แบบเอ้ย
ระแวงไปเลยไหมพี่
มันจะระแวงไปเลยไหมคะ
โชว์หลังจากนี้ก็คงจะเหนียวแน่นขึ้นครับพี่
หมายถึงการ์ดเนาะ
อืม
ครับ ครับก็เดี๋ยวก็ค่อยถ่ายรูปกันวันหลังนะกันนะพี่ถ้าแบบไปคอนเสิร์ตที่ไหนก็แล้วแต่อย่างวันนี้ผมไปที่สมุยฮะ
อ่า
ค่ะ
ก็ขอกาดไว้เลยแล้วก็เล่นเสร็จ ก่อนเล่นก็คืออยู่ในรถตู้
อ่า
พอลงไปร้องเสร็จก็คือขึ้นรถตู้กลับเลย
โอเค
อืม
ครับผมขอ save ตัวเองก่อน
แต่ว่าไม่ถึงขั้นต้องไปเรียนมวยเรียนอะไรใช่ไหม
เอ่อเดี๋ยวถามพี่บัวขาวก่อนนะ
แต่อันนี้คือยังสามารถรับงานร้องเพลงได้แม้แต่
ยังรับงานร้องเพลงได้อยู่ครับพี่เพียงแค่ว่าการได้ยินลดลงไปแค่นั้นเอง
เออ การรักษาคุณหมอว่าใช้เวลานานไหมครับพี่
ก็ คุณหมอให้ทานยาครับให้ทานยาให้ยามาแล้วครับพี่
ได้
แล้วก็ไป follow up อีกทีหนึ่ง
เอ่อ
ใช่ครับประมาณอาทิตย์หนึ่งครับ
การได้ยินนี้ลดลงไปเยอะแค่ไหน
ลดลงไป พอสมควรครับ ใช่จากไป
หายเท่าไหร่คะพี่คะ
พี่กันเลยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวดูกันอีกทีนะครับว่าตอนนี้มันกระทบในส่วนไหนของพี่เอบ้างนะครับก็บอกแล้วว่าเรา ไปทุกอย่างเอาทุกเม็ดนะครับผมนะเพื่อให้เป็นบรรทัดฐานไม่ใช่ว่าทำวันนี้ขอโทษแล้วจบมันต้องมีผลที่เขาต้องรับผิดชอบและตามมาในส่วนของร้านเนี่ยเมื่อกี้ผมฟังเนี่ยหลายตังค์นะครับนะเพราะว่าคอนเสิร์ตล่มอ่ะคอนเสิร์ตพี่เอร้องไปห้าเพลงแล้วล่มเลยเนี่ย
อืม
เขาต้องรับผิดชอบของร้านด้วยรับรับผิดชอบของพี่เอด้วยผมบอกเลย
อืม
เต็มที่ครับเรื่องนี้
หลังจากสัมภาษณ์นี้ก็เดี๋ยวจะเดินทางไปแจ้งความใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
อ่าโอเค
โอเคครับ ถามถามพี่การอีกคำถามหนึ่งทั้ง
ครับครับครับ
ทั้ง
อะไรอะไรถามอะไรนะ
คู่กรณีเขาอยากเจอเพื่อจะขอโทษพี่เอพร้อมไหมครับ
ก็ก็เจอเจอได้ครับถ้าเจอก็เจอได้จะทำอะไรก็รับทราบครับผม
ครับ
นะจะมาดีไม่ไม่ดีก็แล้วแต่ท่านครับแต่เราก็ยินดีนะที่จะเจอได้เสมอไม่มีปัญหานะครับ
อ่า
อ๋อไม่ครับพี่พี่เอเขาไม่ไม่เจรจาอยู่แล้วครับผมเขาต้องการสร้างบรรทัดฐานของเรื่องนี้นะครับนะก็เหมือนที่ฝากบอกนะครับบอกว่าให้ดูไว้เป็นตัวอย่างพี่เอ๊ะมาขายความสนุกสนานนะครับนะมาขายเสียงดนตรีนะครับมามา
ได้ครับ
entertain สร้างความสุขให้กับคนในร้านนะนะไม่ได้มาขายอ้างให้สามารถจะทำร้ายจะทำอะไรเขาก็ได้นะครับเหมือนที่ผมฝากในรายการนะครับ ฝากถึงน้องด้วยน้องๆกลุ่มนั้นอย่าห้าวนะครับนะเพราะคนห้าวส่วนใหญ่กินข้าวผ่านธูปนะครับผม นะครับ